แฟนเชลซีจับตาดูให้ดีเมื่อแฟรงค์ แลมพาร์ดประกาศเตรียมดึงผู้เล่นใหม่เข้าเสริมทัพแน่นอนหลังจากก่อนหน้านี้โดนแบนจนแทบไม่ได้ซื้อนักเตะเลย แฟรงค์ แลมพาร์ดกุนซือของเชลซียืนยันว่าเขาต้องการที่จะดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมความแกร่งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เชลซีถูกแบนห้ามซื้อขายนักเตะเนื่องจากทำผิดกฎเกี่ยวกับนักเตะเยาวชน ก่อนที่เชลซีจะยื่นอุทธรณ์และพ้นโทษแบนดังกล่าวเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ทั้งนี้จากการโดนแบนในตลาดซื้อขายทำให้แลมพาร์ดจำเป็นจะต้องใช้งานผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนซึ่งผลงานก็ออกมาได้อย่างน่าพอใจ อย่างไรก็ตามแลมพาร์ดมองว่าหากได้ผู้เล่นเข้ามาเสริมอีก 2-3 คนก็จะทำให้ทีมแกร่งมากยิ่งขึ้น ผมรู้สึกตื่นเต้นกับขุมกำลังที่เรามีอยู่ด้วยบรรดานักเตะดาวรุ่งหลายคนถ้าเราสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้อีก 2-3 จุดผมคิดว่าเรายังจำเป็นอยู่ เราไม่ได้ดึงใครเข้ามาเพิ่มเลยในเดือนมกรามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมของเราสักเท่าไหร่และซัมเมอร์ปีที่แล้ว เราไม่สามารถดึงนักเตะมาร่วมทีมได้ สำหรับฤดูกาลหน้าเชลซีมีสตาร์เตรียมเข้ามาเสริมทัพแน่นอนแล้วหนึ่งรายคือฮาคิมซีเยกกองกลางดาวโรจน์จากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมซึ่งเซ็นสัญญาล่วงหน้ากันไปแล้วขณะเดียวกันสิงห์บลูก็ตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของฟิลิเป้คูตินโญ่และติโมแวนเนอร์ส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะโบกมือลาค่อนข้างแน่ก็คือจอมเก๋าอย่างวิลเลียนและเปโดร โรดริเกซ เคียชูรับเชียนเอเย่นคนดังเปิดเผยว่าตอนนี้อนาคตของวิลเลียนกับเชลซียังไม่แน่นอนแต่เผยว่าปีกตัวเก๋ายังหวังจะค้าแข้งในฟุตบอลระดับสูงต่อไปจนแขวนสตั๊ด ตามธรรมเนียมของสิงห์บลูนั้นพวกเขาจะต่อสัญญาให้กับนักเตะที่มีอายุมากกว่า 30 ปีด้วยสัญญาระยะสั้นแค่ 1 ปีเท่านั้นแต่ในกรณีของวิลเลียนที่สัญญาจะหมดลงในปลายเดือนมิถุนายนนี้พวกเขาอนุโลมเพิ่มให้เป็น 2 ปีแต่นักเตะอยากได้มากกว่านั้นคือ 3 ปีจึงจะยอมเซ็นใหม่เนื่องจากต้องการเล่นในระดับสูงต่อไปจนแขวนสตั๊ด ก่อนจะมีวิกฤตเกิดขึ้นการเจรจามันอยู่ที่ 2-3 ปี เชลซีมีนโยบายซึ่งพวกเราก็เคารพและเข้าใจในเรื่องนี้แต่วิลเลียนมีความทะเยอทะยานในเป้าหมายการค้าแข้งของเขา เขาอยากจบอาชีพการค้าแข้งในระดับที่สูงมาก เชลซีให้ความสนใจในตัวของซาเวีย เอมบูยาม่ากองหลังดาวรุ่งของบาร์เซโลนาที่กำลังจะอำลาถิ่นคัมป์นูแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์นี้ เดลี่สตาร์สื่ออังกฤษรายงานว่าเชลซีจับตามองสถานการณ์ของเอมบูยาม่าและหวังจะจับดาวรุ่งรายนี้เซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์เพราะมีข่าวไม่อยู่ในแผนการทำทีมของบาร์เซโลนาเบในซีซั่นหน้า เอ็มบูยัมบ้าย้ายมาจากมาสทริชในลีกรองฮอลแลนด์มาอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว โดยมีชื่ออยู่ในทัพบาร์เซโลนาเบแต่ไม่ได้รับโอกาสลงสนาม จึงทำได้เพียงเล่นให้กับทีมบาร์เซโลนาคูเบนิวอาหรือทีมเยาวชนชุดอายุไม่เกิน 19 ปี ปัจจุบันเอ็มบูยัมมาวัย 18 ที่เป็นลูกครึ่งคองโกและฮอลแลนด์ นอกจากเชลซีแล้วยังได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดคู่ปรับร่วมลาลิก้าด้วย ยูเวนตุสพร้อมยื่น 3 แข้งแลกสตาร์เชลซี มีรายงานว่ายูเว่ทีมดังจากกัลโช่เซเรียอาพร้อมจะยื่นข้อเสนอสุดงามด้วยการแนบ 3 นักเตะในทีมให้เชลซี ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกพิจารณาเพื่อแลกกับการดึงตัวจอร์จินโญ่กองกลางทีมชาติอิตาลีไปร่วมทัพ สปอร์ตรายงานว่ายูเว่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้มิดฟิลด์วัย 28 ได้กลับไปร่วมงานกับเมาริซิโอ ซารีเป็นครั้งที่ 3 หลังจากทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้วที่นาโปลีและเชลซี ไอมาลายเตรียมแนบ 3 ดาวเตะเพื่อเป็นการแลกกับการย้ายทีมของจอร์จินโญ่โดยมีรายชื่อของมิราเลมเปียนิชและดักกาสคอสตาเป็น 2 ใน 3 ผู้เล่นที่มีสิทธิ์จะถูกแนบไปกับดีลนี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนกองกลางทีมชาติบอสเนียจะต้องการย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนามากกว่า ซึ่งทั้งคู่ก็มีข่าวกันมาก่อนหน้านั้น ดังนั้นจึงทำให้เหลือเพียงอดีตสตาร์บาเยิร์นมิวนิกรวมถึงผู้เล่นอีก 2 คนที่อยู่ในข้อเสนอในการขอซื้อจอร์จินโญ่ต่อไป เมื่อสัปดาห์ก่อนชอลซานโตสเอเย่นของดาวเตะทีมอัสซูรี่ได้พูดถึงความเป็นไปได้ในการย้ายไปเล่นในตูริน และได้ยกย่องยูเว่ว่าเป็นหนึ่งในสโมสรระดับท็อปของโลกฟุตบอลอีกด้วย ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษประกาศกลับมาแข่งอีกครั้งในสุดสัปดาห์ที่ 20 มิถุนายนนี้ หลังได้รับไฟเขียวจากรัฐบาลให้สามารถแข่งขันกีฬาได้ในเดือนนี้ ลีกรองเมืองผู้ดีต้องหยุดแข่งขันไปตั้งแต่เดือนมีนาคมเช่นเดียวกับทุกลีกทั่วยุโรปหลังจากการแพร่ระบาดอย่างหนักของไวรัสโควิด -19 แต่หลังจากสถานการณ์คลี่คลายและได้ไฟเขียวจากรัฐบาลศึกแชมเปี้ยนชิพก็ขอตามรอยพรีเมียร์ลีกที่ประกาศไปก่อนหน้านี้ว่าจะกลับมาแข่งขันในวันที่ 17 มิถุนายนแถลงการจาก EFL ระบุว่า หลังการประกาศของรัฐบาลที่อนุญาตให้มีการแข่งขันกีฬาแบบปิดสนามได้ EFL ได้ตกลงร่วมกันในสัปดาห์นี้ที่จะกำหนดวันกลับมาแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ 20 มิถุนายนสำหรับโปรแกรมในลีกแชมเปี้ยนชิพตั้งเป้าจะจบการแข่งขันรอบเพลย์ออฟให้ได้ในสิ้นเดือนกรกฎาคม ขณะที่รายละเอียดเวลาในการลงสนามของแต่ละคู่กำลังหาข้อสรุปร่วมกันกับ Sky Sport ที่ได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด